กินกระท่อมหนึ่งกินพวกกระทิงแดงหนึ่งแล้วแกเป็นโรคไต โรคไต นอกจากโรคไตแล้วแกก็เป็นโรคเกี่ยวกับไอ้นี่ระบบ
อืม
น้ำเหลืองไม่ดีเบาหวานเป็นมันหมดเลยอ่ะแต่แกกินกระท่อมมาเพื่อดับดับโรคพวกนี้ลงเพราะว่ามะเร็งอะไรเงี้ยกระท่อมเนี่ยแก้มะเร็งได้
อื
นะพวกกัญชาอะไรเงี้ยคือมันจะมันมันจะคลายความ
ม แล้วแล้วแกเป็นอะไรตายนะ
แกเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานความดันไตวายแกเป็นหมดเลย
ไต อ๋อกินเอ็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออกินเอ็มร้อยกินอะไรเยอะแยะ กินเอ็มร้อยวันหนึ่งกินกินประมาณวันหนึ่งประมาณสี่ห้าขวดกินเยอะ
เฮ้ยเขาบอกว่าแค่ขวดเดียวในวันหนึ่งอะ
สองขวดไม่เกินสองขวด
เหรอ
เสร็จแล้วผมก็นั่งมอง
เหมือนยาคูว่ายาคูห้ามกินเกินสองขวด
ผมผมก็นั่งมองนะผมก็นั่งมองแกผมก็นั่งคิดในใจ ลุงคนนี้สงสัยจะตายแน่ๆว่ะมองแล้วยังไงต้องตายบอกว่าทำไมตายเหรอบอกว่าอาการแกหนักก็แกเดินมาเนี่ยแล้วขาแกเหยียดตึงไหมฮะปรากฏว่าไอ้ตรงนิ้วโป้งแกมันปีแตกเลือดมันไหลออกมา
โอ้
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเส้นประสาทมัน
หวานเนี่ย
เออเส้นประสาทมันยึดตรงไงแล้วแกกินกินไม่บรรยะบรรยังไงเราก็บอกว่าลุง ลุงบางทีไง
เฮ้ย
มันต้องหยุดมั่งนะของพวกเนี้ยปรากฏว่าตอนนั้นผมยังเด็ก แต่ผมเห็นภาพแกนอนลงไปในโรง ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนเสร็จแล้วประมาณผ่าน
ตกใจตกใจนึกว่าอาจารย์ท็อปจะเข้าไปบอกว่าลุงลุงลุงจะตายแล้วนะ
ไม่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 พูดไม่พูดไม่พูด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ปรากฏว่าอีกสี่วันถัดมาแกเข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู ไปเลย
อืม
พอเข้า ไอ ซี ยู เสร็จอีกสองวันหลังอ่ะผมก็นั่งแปรงฟันอยู่ นั่งแปรงฟันเฮ้ยสงสัยตายไปแน่ๆเลยว่ะสักพักหนึ่งใช่ป่ะไอ้ของของมันก็หล่นลงมาลองหล่นสักพักนึง เราก็นั่งคิดในใจตายแน่ๆสุดท้ายไปงานศพแกจริงๆผมไปงานศพวันถัดไปเลย ไปหาแก บอก
งานสวดศพ
เอองานสวดศพก็บอกว่าแกบอกว่าเสร็จแล้ว ลุงที่รู้จักกันแกก็บอกว่าแกไม่ได้ตายจากโรคไตแล้วทีเดียวนะแกบอกว่าแกแกคือแกเหมือนกับข้างในแกมันมันไอ้นี่มันเหมือนกับเสื่อมสภาพไปหมดเลยเพราะว่าตอนหนุ่มอ่ะแกกินเหล้าเยอะ
อืม
อืม และแกก็เสพพวกแบบของผิดแบบว่าพวกพวกกระท่อมกัญชาอะไรก็ดูดทุกอย่างอะเอาหมดอ่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าแกแบบอายุห้าห้าสิบกว่าห้าสิบห้า แกแบบมาก็ถามว่าลุงมีลูกไหมแกก็มีลูกชายคนหนึ่งมา ก็ตายตายลูกชายก็ไปบวชเป็นเณรให้ตัวพอตอนตัวแกตายเนี่ยผมก็ยังนั่งคิดในใจเลย เอ๊แกกินน่ะเวลาแกกินน่ะกินกระทิงแดงนะใบกระท่อมเนี่ยแกมีเป็นเป็นลังๆเลยเห็นแกมานั่งกิน ผมก็บอกว่ากินทำไมเยอะขนาดนั้นแต่ว่าแกบอกว่าตอนที่แกแบบเอากัญชามานะแล้วแกก็มาต้มกัญชาแล้วแกก็กินน้ำกัญชาเข้าไป แกบอกว่ามันคลายความเจ็บปวดลง คือ
แล้วแกเป็นอะไรป่วยอะไรอะ
เป็นไตวายเบาหวานความดันเป็นหมดเลย แล้วคือแกไม่ดูแลสุขภาพแกกินพวกน้ำหวานทุกอย่างอะโค้กเค้กอะกินเขาเยอะ
เออน้ำหวานน่ะอย่ากินเลยนะเป็นเบาหวานน่ะ
อืม คือกินโค้กกินอะไรกินแบบแกกินโค้กกินไม่ยั้งไงโค้กขวดละประมาณยี่สิบห้าบาทยี่สิบเจ็ดบาทอะ
โอ้ยพี่โอไม่ได้เลยที่โอที่โอ เริ่มเป็นเนี่ยเพราะว่าโอ้กินเนี่ยเนี่ยน้ำส้มมาขวดละเนี่ยขวดละห้าสิบบาทใหญ่
ไม่ห้าสิบขวดละยี่สิบเจ็ดบาทเออ
ๆเอาเหรอท็อปซื้อมาให้กินนะ
ก็ ตอนแล้วมีครั้งหนึ่งผมผมก็ไปเดินไปดูป้าข้างหน้านู่นนะแกกินโค้กขวดเท่านี้ขวดละยี่สิบกว่าบาทเขาบอกป้า ป้าไปตรวจเบาหวานยังบอกตรวจแล้วเป็นเบาหวานอยู่แล้วเป็นโดยตระกูลเลยบอกงี้เป็นโดยตระกูลเลย
ใช่
แกแกเล่าให้ฟัง
คือคุณย่าคุณย่าก็เป็นด้วยแต่เขาเป็นตอนแก่คุณพ่อก็เป็นแต่เขาก็เป็นตอนแก่แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาหายแล้วเพราะเขาบอกว่าเขาเขาหายแล้วอะเขาบอกจะแล้วโอเห็นนะท่าทางแกอาการแกคล่องแคล่วว่องไวดูตาสดใสดูแบบดีอะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยอะ
คือคนกินอาหารจืดตลอดอะ
คือเขาเป็นคนดูแลตัวเองไงคุณพ่อเขาเป็นนักกีฬาด้วย
อืมอืมอืม
อืม
คือจะเล่าให้ฟังอย่างนะพวกพวกโลกเราเราเรื่องราวเหล่านี้บางทีแบบภาพมันวิ่งเข้ามาในตาหนึ่งเลยนะให้สังเกตนะ
อ่า
มันจะเหมือนความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแม่นอยู่ระยะหนึ่ง ภายไม่สามวันก็เจ็ดวันไม่เจ็ดวันก็สิบห้าวันไม่เกินเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นแล้วมันจะเห็นภาพที่เกิดขึ้นก่อนแล้วมันก็มีเหมือนพอเวลาเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเหมือนแดจาวูเฮ้ยเราเห็นแล้วนี่หว่าเรื่องนี้นะหนึ่งแล้วนะ
อืม
นี่คือนัดแรกแล้วครั้งที่สองก็คือ มันมีอาการแน่นหน้าอกมีอาการเวียนหัวปวดหัวคลื่นไส้มันบอกไม่ถูกพอตกค่ำๆหนาวๆเย็นๆมันจะรู้สึกหนาวทั้งตัวรู้สึกมันมีพลังงานคล้ายๆประจุไฟฟ้านะรอบตัวเนี่ยรู้สึกว่าขนลุกขนพองสยองมันมันรู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนเหมือนคนเป็นไข้อะแต่จริงๆไม่ได้เป็นไข้
อืม แต่แต่ไม่ได้เป็นสยองอะไรไม่ได้ไม่ใช่อะไร
สยอง
สยองเลยเหรอ
สยองเพราะว่าพลังงานมันวิ่งรอบตัวเลยแบบวิ่งแบบปานปานปานคล้ายๆคล้ายๆไฟไฟช็อตอ่อนๆอ่ะผมเคยเป็นนะไฟช็อตอ่อนๆแม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่ข้างๆอ่ะยังรู้เลยแบบคือมันแรงมากอ่ะแบบแรงคล้ายๆเหมือนตอนปลุกเสกพระไฟไฟฟ้าสถิตอ่ะแบบสถิตแรงมากแบบแรงมากช่วงประมาณสัก หกโมงจะทุ่มอ่ะจะเป็นแบบนี้ประจำเลยเมื่อก่อนนู้นอ่ะคือไฟฟ้ามันจะสถิตทั้งตัวเลยแบบมันจะรู้สึกว่าอาการหนาวร้อนสถิตทั้งตัวแล้วก็
ต้องทำยังไงถึงจะหายคะ
ก็นั่นแหละยอมรับไงยอมรับก็เอาหุ่น พระพรหมมาแล้วก็วางวางแล้วก็ไหว้พอไหว้เสร็จสักพักหนึ่งพอเราเอามือไปจับหุ่นพระพรหมเนี่ย พลังงานในตัวเราเนี่ยมันจะสมดุลเพราะว่าพลังงานถ่ายเข้าไปในหุ่นท่าน อ่ะจริงไหมเหมือนจะกระอาจารย์โอ้เคยไหมปวดหัวอยู่แล้วอาจารย์ท็อปให้จับ หุ่นอ่ะหุ่นหุ่นพระพรหมหรือว่าหุ่นโลหะเทพอ่ะ
ใช่
ก็จะมีพลังงาน
องค์องค์นั้นแหละเอามาดูสินั่นแหละตรงนั้นอะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะอันเนี้ยอันเนี้ยพอให้อาจารย์โอจับเนี่ยเออ
ก็วันนั้นน่ะเอาแค่ว่าเล่าให้ฟังนะว่าวันนั้นไปงานอีเวนต์ข้างนอกอะ
เออ
แล้วอาจารย์ท็อปเอาองค์นี้ไปใช่ไหม
ใช่
ใส่พานนะคะเหมือนเป็นแบบเอาไหว้ครูตรงนี้
เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์
นั่งดูดวงไพ่
จักระจักระ
อ่ะเสร็จแล้วคราวนี้
อืม อืม
คนที่อยู่ตรงนั้นนะที่คุยกับเราอ่ะอยู่ๆเขาก็เวียนหัวกันมาหมดเลยโอ้ก็เวียนหัวด้วย แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้ไปจับหุ่นนี้
เออจับหุ่นนี้ไว้ให้หมดทุกคน
เขาก็จับคนละด้านกันเลยนะสามคนอ่ะก็จับ
อืม
แล้วเขาก็สวดอะไรไม่รู้
อืม
แล้ว ทุกคนก็หายเวียนหัวเลย
ใช่พลังงานพลังงานจะกระคลายตัวให้ไงคลายตัวให้
เขาก็งงว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไง
เป็นไปได้สิเพราะว่า
แล้วเขางงงงกันมากเลยอ่ะ
องค์นี้ผ่านพิธีมาแล้ว องค์นี้ผ่านพิธีมาแล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิธีนะติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอ
บอกขายแล้วยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะอันนี้
<laughs> เอาผม
ยังไม่มีใครได้ไป
ผมพูดตรงๆเลยนะคือมันมีความรู้สึกมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เวลาแบบคุณแบบเวียนเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยมัน
อืม ใช่
ไปหาหมอเนี่ยหมอบอกไม่มีอะไรหรอกเอาแค่เอายาคลายกล้ามเนื้อไปกินแบบธาตุในร่างกายมันเป็นสมไม่สมดุล บางทีหายใจไม่ทันหายใจเหมือนมีอะไรบางอย่างใหญ่มากปอดขยายผิดปกติรู้สึกมีพลังงานวิ่งในลำคอมันมีความรู้สึกว่าคันคอถ้าเป็นฤาษีนะจะมีคำเออเออเออ <coughs> อยู่งั้นนะจะมีความรู้สึกสาบเอออันไอกระแอมเคยเห็นนะผมเคยเห็น
อ๋อไอไอ อืม
แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าเออเทพอ่ะถ้าเป็นเทพอ่ะจะมีอาการเหมือนกับมันปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลยเป็นนะเป็นกันทุกคนคือ
ใช่ใช่
คือท่านแฝงอยู่เนี่ยพลังพลังงานท่านเนี่ยมันไม่คลายตัวออกพอไม่คลายตัวเนี่ย การจะให้คลายตัวคือเราต้องมีเทวรูปอันใดอันหนึ่งแบบเนี้ยแล้วก็จับพอช่วงที่จับเนี่ยแล้วเราก็ถ่ายพลังงานออกเนี่ยจะพลังงานจะคลายตัวเบาออกเลยทันทีเลย อันนี้เรื่องจริงผมผมเจอมาแล้วประสบการณ์กับตัว หลายคนชอบถามผมว่าเทพมีจริงไหมผมบอกเลยมีจริง แต่ถามว่าท่านจะยุ่งกับเราก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งสวดมนต์มากยิ่งมาเยอะถามว่ามาเยอะเพราะอะไรเป็นอดีตชาติของเราทั้งหมด อันนี้เรื่องจริงครับนะ
เป็นอดีตชาติ
เป็นอดีตชาติของเรา
หมายถึงอะไร
เป็นบรรพบุรุษในอดีตชาติของเราทั้งหมด
อ๋อ
คือพูดง่ายๆเราตายเราตายเกิดเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งแต่ท่านยังอยู่เพราะอะไรรู้ไหมการสร้างบารมีด้วยการนั่งสมาธิแบบเป็นพรหมอ่ะ แม้กระทั่งโลกแตกสลาย แปดหมื่นสี่พัน ครั้งไอ้ โลกแตกสลายยี่สิบเอ็ดครั้งอ่ะพรหมถึงจะตายทีนึงอันนี้เรื่องจริง นะพรหมชั้นต้นนะชั้นหนึ่งเนี่ยจะตายทีนึง
ท็อปท็อปสามารถพยากรณ์ได้ไหมว่าชาติหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ผมผมไม่พยากรณ์เพราะว่า ถ้าใครเรียนกรรมฐานก็ให้จ้องพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานผมจะไม่พยากรณ์อะไรยังไงกับใครผม
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่อาจารย์ท็อปรับตรวจตรวจองค์ตรวจเทพ
อดีตอดีต อันนั้นคือว่าในอดีตไม่ไม่ไม่ได้ว่ากันในชาติหน้าชาติหน้าเนี่ยคือปัจจุบันนะทำยังไงชาติหน้าจะเป็นอย่างนั้น
อืม อ๋อคือไม่รับดูอดีตไออนาคตแต่ว่าดูว่าอดีตชาติเคยอะไรยังไงมา
อนาคตถามว่าดูได้ไหมมันดูได้ดูได้เฉพาะช่วงชาติปัจจุบันแต่ถ้าจะไปดูเรื่องชาติหน้าเนี่ย มันไม่ได้กำหนดไว้ถึงจุดนั้น เพราะว่าองค์เทพแต่ละองค์จะมีอำนาจดูแลเราจนกว่าเราจะเข้าสู่ เขตนิพพานพอเราเข้าสู่เขตสวรรค์หรือนิพพานเนี่ยไม่มีใครดูใครได้แล้วจบแล้ว
อืม
ถือว่าถือว่าเขตสวรรค์เขตนิพพานเนี่ยเป็นเขตปิดแดนอบายมุขไปแล้วก็ไม่มีใครไปดูไม่มีใครไปจ้องได้
เออแล้วถามจริงเหรอทำไมเทพต้องมาลงทรงมนุษย์ด้วยคะ
ก็มนุษย์เป็นภพกลางเป็นภพที่สร้างบารมีได้เป็นภพที่สร้างชื่อได้แล้วถามว่าเทพเนี่ยเป็นอธิสมานกายเนี่ยจะมาสร้างบารมีในโลกเนี่ยท่านก็ต้องเอาญาติวงเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยมาช่วย ถามว่ามาลงคนทำไม ท่านมาลงคนด้วยความรักความห่วงใยว่าลูกหลานท่านจะมีเป็นแสนเป็นล้านโกดแต่ทำไมอ่ะจะหาสักหนึ่งคนนะเอามาเก็บคนน่ะทั่วไปอ่ะมันไม่มีอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคนแม่งบอกว่าอะไรรู้ไหมโอ้ยวิทยาศาสตร์ไปถึงไหนแล้วโลกไปถึงไหนแล้วยังมีลงทรงอีกเหรอผมบอกเลยกูบอกเลยกล้าบอกด้วยว่าโลกแตกสลายยังมีถ้าโลกแตกสลายเกิดใหม่ก็ยังมีการลงทรงอยู่อีกบอกตรงเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสามสิบหกภพภูมิเนี่ยในโลกนี้มันเป็นแค่มิติซ้อนแล้วมันอยู่รวมกันจนหมด ผมถามว่าน้ำอ่ะที่กินน่ะจากบนฟ้าลงมาเนี่ย มันก็คือเยี่ยวที่ระเหยเหงื่อที่ระเหยทุกอย่างระเหยแล้วมันถูกล้างบนอากาศแล้วลงมานี่หมด ไฟที่เผาผ่านร่างกายคนน้ำมันน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันขึ้นไปบนอากาศจนหมดแล้วมันรวมตัวเป็นฝนแล้วลงมาให้คนกินได้ แต่คนกลับไม่รู้คนไม่ได้สนใจถึงความสะอาดตรงนั้นเอาพูดตรงๆพูดพูดตรงๆว่าธาตุขันธ์เนี่ยทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเป็นสมบัติของโลก
แล้วสะอาดหรือไม่สะอาดจริงๆแล้ว ท็อปอยากรู้ว่าเอ่อที่อาจารย์ท็อปบอกว่าเลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ระเหยขึ้นไปเป็นเมฆแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนเนี่ยสรุปแล้วพวกนั้นอะที่ลงมาเป็นฝนเนี่ยสะอาดหรือเปล่า
สะอาดแต่ต่อไปอาจจะไม่ไม่สะอาดถ้าเกิดว่ามีโดนอาวุธวิทยาศาสตร์หรือโดนอะไรเข้าไปฝนเหลืองอะไรเคมี
สะอาด อ๋อ อ๋อการการที่ขึ้นไปกลั่นกรองลงมาเป็นฝนนี่แสดงว่าไปเหมือนแบบทำปฏิกิริยาทำให้
มันสะอาด
มันบ่มเพาะให้สะอาดแล้วก็ถึงจะลงมา
สะอาด ใช่ลงมาใหม่
อ๋อ
เพราะโลกเนี้ย มนุษย์ชอบพูดว่าอะไรรู้ไหมน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำทั้งหลายเนี่ยมันก็คือน้ำสะอาดเขาพูดอย่างนี้แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าจะเป็นน้ำสะอาดขึ้นมาได้หรือว่าจะเป็นน้ำมันได้
ก็คนคนโบราณน่ะเขา ให้เปิดโอ่งเอาไว้อะ
รู
แล้วก็แบบว่าถึงเวลาก็ไปตักน้ำน้ำฝนกิน
้ รู้รู้รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
อืม
ว่าสมบัติของโลกคืออะไร
ค่ะ
ร่างกายเนื้อหนังเนี่ยเยี่ยวเนี่ย ถ่ายมูลทั้งหลายเนี่ยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยของเราเนี่ยร่างกายคนทั้งหมดเนี่ย
ทำไมอะ
มันไม่ได้ไปที่ไหน มันก็ยังดำรงอยู่ในโลกเนี่ยแม้กระทั่งเราตายแล้วไปเกิดใหม่
ที่คนเขาบอกว่า คนมีแต่ขี้อะนะ
ใช่
อืม
คือถ้าใครไปศึกษาให้ละเอียดจริงๆอ่ะ ของทุกอย่างในโลกมันวนเวียนอยู่กับโลกเนี่ยแหละมันไม่ไปไหนเอาพูดตรงๆมันไม่ไปไหนหรอกมันก็วนเวียนอยู่ในโลกเนี่ยแหละแต่คนน่ะไม่ได้นึกถึงจุดนั้น คนคิดว่าไอ้นั่นก็สะอาดนี่ก็สะอาดวิทยาศาสตร์ยังอยู่เหนือพลังจิตได้ผมบอกให้ ตรวจตรวจกี่ปีกี่ปีวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจอยู่เหนือพลังจิตบางอย่างได้พลังจิตอภิญญาญาณหรือพลังจิตบางอย่างเนี่ยของเทพพรหมทั้งหลายเนี่ย เขารู้รู้มากกว่าคนถามว่าทำไมรู้มากคน
คือคือ คือบางทีเขากำหนดมาแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม
จริงๆมันไม่ได้กำหนดเทพไม่ได้กำหนดกำหนดไปด้วยสภาวะกรรม
อืม
กรรมแต่เทพอ่ะคือบรรพบุรุษคือญาติคือพี่คือน้องถามว่าเราจำได้ว่าคนนี้เคยเป็นลูกเราเนี่ยคนนี้เคยเป็นสามีเราเนี่ยเราเอาลงไปใช้เขาได้นี่อ้าวใช้ก็ใช้เนี่ยทำงานรวมกันนะเป็นไรไปแล้วเออ
อืม
แล้วถามว่าสมบัติแก่โลกแปลว่าอะไรผมถามเลยเหอะศพทุกศพอ่ะพอเผาไปเสร็จแล้วอ่ะเนื้อหนังมังสามันหายไปไหนมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันก็กลายเป็นฝุ่นตะกอนปนกับน้ำกับอากาศไปจนหมดเอาพูดตรงๆอืม
ถ้าถามนิดนึงว่าอาจารย์ท็อปเนี่ย อย่าอาจารย์ท็อปยกตัวอย่างอาจารย์ท็อปเป็น ญาติกับใครนะที่ว่าเป็นองค์ของอาจารย์ท็อปทุกทุกวันเนี้ยค่ะ
เป็นท้าวมหาพรหมแน่หนึ่งละ นะเป็นท้าวมหาพรหมแน่
เขาเป็นใครคะเขาเป็นใครอาจารย์ท็อป
เป็นพ่อในอดีตชาติรู้แค่นี้นะคือคนทุกคนน่ะมีญาติมีพี่มีน้องแต่ทุกคนน่ะ
อืม
เรียนวิทยาศาสตร์จนหลงลืมอะไรรู้ไหมหลงลืมความเป็นตัวตนทางจิตวิญญาณ
แต่อาจารย์โอนะเวลาที่แบบว่าอาจารย์ท็อปลงพระพรหมอ่ะ ท่านจะดุนะ
ท่านดูว่าเรื่องปกติไอ้ที่ลงเพราะอะไรรู้ไหมพรหมเนี่ยจะมีความพิเศษ
อืม แต่ แต่ถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณน่ะท่านจะตลกนะแต่อารมณ์ดี
คือ พระพรหมผมจะเล่าให้ฟังพระพรหมเนี่ยงานเยอะหนึ่งและพระพรหมเนี่ยเป็นจิตที่เรียกว่าเอาเป็นเอาตาย
อืม คือถามมากก็ไม่ได้นะท่านดุนะอืม
คือพระพรหมเนี่ยเป็นจิตที่เรียกว่าเอาเป็นเอาตายเป็นจิตที่เรียกว่าเข้มข้นมากพรหมนะแต่ถ้าเป็นเทวดาเนี่ย
อืม
ท่านยังมีเล่นมีอะไรอยู่เรื่องปกติแต่ว่าพระพรหมเนี่ยท่านเอาเป็นเอาตายทำไมเอาเป็นเอาตายเพราะจิตใจท่านเข้มแข็งแน่วแน่มั่นคงไม่กลัวความตาย
อืมอืม เพราะว่าอาจารย์ท็อปเคยบอกว่าดวงจิตที่ว่าเป็นท่านท้าวมหาพรหมที่เป็นพ่ออาจารย์ท็อปเนี่ย เคยทำสงครามแล้วฆ่าคนมาเยอะมากแล้ว
ใช่อันนี้เรื่องจริง
อืม
ยึดสี่สิบแคว้น ฆ่าฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้คือจริง
อืมแล้วท่านมากลับตัวได้ทีหลังใช่ไหม หรือว่าเหมือนท่านแบบ
ยิง ยิงไกลได้สามกิโลอ่ะลูกศรอ่ะคือศัตรูมองอยู่สามกิโลข้างหน้าเอาตีนเนี่ยเหยียบลูกศรขึ้นมาแล้วยิงขึ้นไปเป็นเหล็กเหล็กเหลาอ่ะแทงตายเลยสามกิโล คือศัตรูยืนยืนตรงนู้นนะไกลๆสามกิโลเอาหรือเอาหอกพุ่งอ่ะ
นั่นแหละเอาเป็นว่าท่านท่านฆ่าคนมาเยอะท่านก็เลยสำนึกบาปใช่ไหม
ท่านรู้สึกว่าท่านไม่อยากฆ่าคนอีกถามว่าถามว่าฆ่าคนเพราะอะไร
เออใช่ เพื่อบ้านเมืองนะ
สมัยนั้น สมัยนั้นแคว้นมัน สมัยนั้นแคว้นแต่ละแคว้นมันมันมีสงครามตลอดแล้วมันไม่ไม่จบไม่สิ้นแล้วถ้าท่านไม่ฆ่าเขาเขาก็จะยึดเรามันก็มีแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นนะท่านจึงต้องโหด
อืม จำเป็น
อืม นะโหดเสร็จแล้ว จึงลาตำแหน่งกษัตริย์ แล้วพอลาตำแหน่งกษัตริย์เสร็จท่านก็เข้าไปอยู่ในป่าเมื่อเข้าไปอยู่ในป่าจิตท่านเข้มข้น ฆ่าคนมาเยอะรู้ว่ากรรมมันมาท่านก็เลยต้องตามด้วยจิตว่าท่านเลยต้องเข้าสู่สมาธิไปเรียนกับพวกแบบฤาษีต่างๆจนจิตมันนิ่งพอนิ่งมากๆเสร็จจิตเลยขึ้นอุบัติเป็นพรหมตอนหลังเป็นท้าวมหาพรหม
เป็นท่านท้าวมหาพรหม
อืมคือจิตมันเข้มข้นเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่กลัวจิตมันนิ่งนิ่งจนไม่กลัวไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวแล้วอ่ะพอมันไม่กลัวเพราะอะไรมันเห็นเลือดมาเยอะแล้วเห็นทุกอย่างมาเยอะ
อืม ใช่คือคือการการปฏิบัติธรรมนี่คือการหยุดไงใช่ไหม
หยุดแล้วแต่
การหยุดการนิ่งการไม่คิดไม่ทำไม่พูดไม่อะไร ถ้าถ้าอยู่ในโลกนะสงสัยคิดทำพูดอะไรไป แต่ถ้าถ้าถ้าเข้าทางธรรมนะไม่สงสัยไม่คิดไม่ทำไม่พูดไม่อะไร
คือนุ่งนุ่งอ่ะ
อืม
ตอนออกลาลาออกจากตำแหน่งกษัตริย์ตอนนุ่งอ่ะ นุ่งหนังเสือเข้าป่า
ค่ะ
รู้แค่นี้นุ่งหนังเสือเข้าป่าผมผมลองอ่าผมลองถามพี่คนหนึ่งบอกว่าแกแสดงลักษณะให้ดูไหมบอกแสดงให้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากแล้วก็ ฆ่าคนเยอะมาก แล้วท่านก็เหมือนกับว่า เบื่อเบื่อการฆ่าคนแล้วแล้วท่านก็เหมือนกับว่า อยากจะมีฤทธิ์ทางใจท่านเลยไปศึกษาพอศึกษาเสร็จศึกษาไปศึกษามาเก่งกว่าอาจารย์แต่พอเก่งกว่าอาจารย์ท่านก็เลย ไม่ยุ่งกับใครไม่ยุ่งกับใครเสร็จท่านก็เลยไปของท่านตามสบายจนสุดท้ายจิตมันไม่อยากจะกลับมาก็เลยไปเข้มข้นจิตเข้มข้นมาก ก็สามารถอุบัติเป็นปัจเจกได้นะน่ะ
โอ้อยากรู้นะว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม
คือเขาไม่ได้มีแบบอยู่เหมือนเราอะมีร้านอาหารมีอะไรน้ำดื่มน้ำอะไรแล้วท่านอยู่ยังไงคะ
ก็สมัยนั้นมันมีลำธารจับปลาก็ได้ทำอะไรได้หมดคือมันเป็นเหมือนเหมือนเมืองโบราณน่ะเอาแค่นั้นแหละเออ
อืมอ๋อปลา เข้าใจละเข้าใจละ
มันจะกินอะไรก็ได้
ถ้ามีวิชาถ้ามีวิชาก็อยู่ได้
คนมีวิชาอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เอาแค่นี้แหละอ่ะนะไป
อืม จับปลาเป็นก่อฟืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดึกละดึกแล้วนะ
อ่า
อ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอ
ค่ะสนใจดูดวงตัวอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์และวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆและเสียงครูค่ะ
อืมนะตามนี้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเรามีองค์ในที่นี้ก็คือควรมาตรวจกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ไม่ใช่อาจารย์ท็อปนั่นแหละ
เนี่ยแหละเบอร์อาจารย์โอก็ติดต่อที่อาจารย์โอ
ติดต่อที่อาจารย์โอ้นะคะจะจองคิวจะจองคิวให้รับจองคิวอยู่นะคะ
อืมคือผมจะบอกอย่าง ไม่มีใครเล่าทุกเรื่องหมดได้ เพราะว่าทุกคนล้วนมีอภินิหารในตัวของตัวเอง อภินิหารนี่คืออะไรรู้ไหม เรื่องที่ได้พบได้เจอได้เห็น